ไฮไลท์เพียวอัจฉราพรและบุ๋มบิ๋มชัชชุอร ผนึกกำลังตบทำแต้มพาซาริเยร์ลิ่ว8ทีม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงศึกคูป้าวอลเลย์หรือตุรกีคัพฤดูกาล 2022-2023 โดยเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2 นักวอลเลย์บอลไทย เพียวอัจฉราพรคงยศ กับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีช่วยทีมซาริเย่พบกับนิลูเฟ เบเลนิเยสปอร์ซึ่งทีมชาติซาริเย่จำเป็นต้องพยายามคว้าชัยชนะในนัดนี้ เพื่อโอกาสในการเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปค่ะซึ่งผลการแข่งขันซาริเย่ของเพียวและบุ๋มบิ๋มสามารถเอาชนะนิลูเฟไปได้ 3-1 เซต 24-26 25-16 25-13 และ 25-17 โดยในนัดนี้เป็นทางคิมเบอรี่ทำแต้มสูงสุด 22 คะแนน ตามมาด้วยบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีทำไป 21 คะแนนค่ะส่วนอัจฉราพรคงยศช่วยทำไป 9 คะแนน จากชัยชนะล่าสุดของซาริเย่สรุปผลงานแข่ง 3 นัด ชนะ 2 แพ้ 1 มี 6 คะแนน คว้าอันดับ 2 ของกลุ่ม C เป็นรองการาตาซาลาย ที่คว้าแชมป์กลุ่มที่มี 7 คะแนน ทำให้ซาริเย่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ตุรกีคัพเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มค่ะสำหรับศึกวอลเลย์บอลหญิงตุรกีคัพหรือคูป้าวอลเลย์เป็นทัวร์นาเมนต์ก่อนเปิดฤดูกาลลีกสูงสุดตุรกีจะแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีม แข่งแบบพบกันหมด คัดเอาทีมอันดับ 1-2 ที่มีผลงานดีที่สุดในแต่ละกลุ่ม รวม 6 ทีม บวกกับแชมป์กับรองแชมป์ที่ยืนรออยู่แล้ว ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ